มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะขอบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะคะ ทางช่องได้เลขเด็ดเลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ จะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะ เลขหลุดตัวแรกเลยนะคะ เป็นเลข 3 ตัวค่ะ ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าหวยมีไม่เยอะค่ะ เตรียมกระดาษจดได้เลยนะคะ ตัวแรกค่ะเป็นเลข 3 ตัวนะคะ เน้นๆชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆเลยค่ะกับเลข 3 ตัวนะคะ ไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นเลข 3 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และตัวนี้นะคะ เน้นๆค่ะ และนี่ก็เป็นเลข 3 ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นเลข 2 ตัวแล้วค่ะ เลขหลุดกลุ่มไลน์หลุดจากกลุ่มลับนะคะ งวดวันที่ 1 สิงหาคม 2564 ค่ะ ไปดูเลข 2 ตัวกันต่อเลยนะคะ เลข 2 ตัวค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ มาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ตัวต่อไปนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ขออนุญาตไปแบบเร็วๆเลยนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้ค่ะ ตัวแรกค่ะชัดๆค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขหลุดกลุ่มไลน์งวดนี้ค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ นี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์นะคะ และอย่าลืมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะ สำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ